ซึ่งเปลี่ยนมาก
แล้วแบบออกมาตรง reference เป๊ะเลยแบบดีมาก
จริงเหรอตรง
ทำที่ Masterpiece เลยรู้สึกว่าจบแน่นอนไม่ค่อยบวมเลยครับ
อ๋อใช่ไม่บวมเลย
เหมือนเราเป็นลูกค้า วี ไอ พี ตั้งแต่วันแรกเลยครับ
วันนี้นะคะ ตังจะมาเปิดวาร์ปสจวตหนุ่มสุด cute นะคะ ลูกชายหมอนาถยานั่นเองนะคะ
ครับชื่อชาลีนะครับ ชื่อเล่นชื่อลีครับ ปัจจุบันเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของสายการบินไทยเวียตเจ็ตครับ เพิ่งทำจมูกครั้งแรกเลยกับคุณหมอนาครับ
นี่นะคะทุกคน จมูกของคุณชาลีก่อนทำเนาะนี่เห็นไหมเห็นไหมว่าตอนแรกอะก่อนทำอะรู้สึกนะว่าจมูกสั้นกว่าตอนหลังทำอีกนะคะ แล้วก็ดูมีฮัมด้วย คุณชาลีเล่าให้ฟังหน่อยสิปัญหาตอนแรกอะเป็นยังไงบ้างอะถึงถึงคิดว่าต้องมาทำจมูก
ได้เลยครับ ตอนแรกนะครับจมูกลีจะมีปัญหาแบบว่าหน้าตรงอะครับไม่ค่อยมีมิติ
ค่ะ
แต่จริงๆก็จากที่เห็นในรูปคือด้านข้างอะพอจะมีดั้งอยู่แล้วนิดนึง แต่อยากเพิ่มมิติขึ้นมานิดนึงแล้วก็ปลายให้มันพุ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งคุณหมอนาก็บอกว่าแบบถ้าทำแบบ
เดี๋ยวหาดู
open อาจจะตอบโจทย์มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ซึ่งเปลี่ยนมาก
แล้วแบบออกมาตรง reference เป๊ะเลยแบบดีมาก
จริงเหรอตรงเป๊ะเลยเหรอ
ตรงเป๊ะเลยครับ ตามที่คุณหมอแบบวาดรูปเลย
ลองหันหน่อยคุณชาลีว่าเป๊ะไม่เป๊ะอ่ะหันอีกข้างหนึ่งหันอีกข้างหนึ่งหันอีกข้างหนึ่ง เออเป็นยังไงล่ะเป๊ะเวอร์
ตอนยุคนี้ไม่มีใครไม่รู้จักหรอกนะ Masterpiece คือดังมาก คือแบบอันดับหนึ่งแล้วอะครับจริงคือก่อนหน้านี้ครับไปปรึกษามากับคุณหมอหลายคน
เออ
เหมือนเราก็คล้ายๆเหมือนมีมีที่เปรียบเทียบมี
อืม
choice อะไรอย่างเงี้ยครับพอคุยกับคุณหมอปุ๊บ
ค่ะ
รู้สึกเลยแบบ ตั้งแต่วันแรกที่คุยรู้สึกเหมือนแบบเหมือนจมูกเราสวยแล้วอะ <laughs> ที่ยังไม่ได้ทำอะไรเงี้ยคุณหมอก็อธิบายดีมากแล้วก็มีการ
ค่ะ
วาดลายดินสออธิบายว่า open คืออะไรปรับโครงสร้างเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ
หลังจากนั้นคือเก็บตังค์อย่างเดียวเลยครับรอทำ
ืม
ตอนแรกไม่รู้จักเลยครับว่า open คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับรู้จักบอกคุณหมอแค่ว่าอยากทำจมูกอะไรอย่างเงี้ยครับคุณหมอเขาก็พอดูจมูกเราเขาก็อธิบายว่าเราเหมาะกับทำเทคนิคไหน
อืม
เพราะว่าเราเป็นคนจมูกใหญ่อยู่แล้วครับผู้ชายถ้าเสริมปกติเขาบอกว่าอาจจะดูทำให้ยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็คือ
อืม
ชอบมาก happy เลยครับ
โอ้ยแต่ดูออกจริงๆนะทุกคนคือปกติอะจมูกผู้ชายที่เป็นทรงประมาณเนี้ยจะทำสูงแล้วก็จะค่อนข้างจมูกที่แบบดูใหญ่เนาะแต่หลังทำมาคุณชาลีคือหน้าหวานมากเลยนะมีคนบอกไหมอันนี้แอบส่องกระจกใช่ไหมเอาดีๆ
ทุกคนก็ชอบครับดีใจที่ทุกคนชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้นะคุณชาลีมีจมูกแบบสวยเป๊ะปังแบบนี้แล้วนะหน้าหวานละมุนมากนะคะ
ครับก็สำหรับใครนะครับที่สนใจครับก็จะบอกว่า Masterpiece เป็นทางออกที่เรียกว่าดีเลยสำหรับใครที่แบบอยากทำจมูกหรือว่าทำศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับโดยเฉพาะคนที่ทำครั้งแรกเลือกทำที่ Masterpiece เลยรู้สึกว่าจบแน่นอนหรือใครที่อยากจะแก้ไปแบบไปทำที่ไหนมาก็มาฟังได้ที่นี่ครับ
โอ้ยปังเวอร์ <laughs> ขอบคุณค่ะ มีคนถามมา มีคนคอมเมนต์ถามมาว่าคุณชาลีทำได้กี่เดือนแล้วคะ
วันนี้เพิ่งครบเดือนหนึ่งเมื่อวานเลยครับ
โอ้ยเพิ่งครบเดือนหนึ่งเมื่อวาน
ไม่บวมไม่ค่อยบวม ใช่ไม่ค่อยบวมเลยครับ
อ๋อใช่ไม่บวมเลย ดูไม่ค่อยบวมเลยนะนะคะ ตอนนี้ก็ทำงานได้ปกติเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับทำงานได้ปกติ
โอ้ยมีคนถามว่าพักฟื้นนานไหมคะคุณชาลี
ครับ พักฟื้นจริงๆเจ็ดวันนะครับที่รู้สึกว่า ต้องพักฟื้นอะไรเงี้ยครับ พี่ๆที่มาสเตอร์พีซดูแลดีมากจริงๆเหมือนแบบเหมือนเราเป็นลูกค้า วี ไอ พี ตั้งแต่วันแรกที่ทำเลยจนถึงวันนี้
เออ ได้แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะคุณชาลีวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ได้เลยครับ ขอบคุณนะครับ